เตียโล
안녕하세요. 반갑습니다.
กับวิดเลนวะ เมียงดงนั่นเองครับผม ลองมึงแม่งเข้าไปข้างใน นะครับ
จะพองได้ให้มันเย็นกว่านี้
เช้านี้นะครับวันที่15เดือน12นะครับ ผมรีวิวรถที่เช่าให้ดูนะครับแบบเร็วๆนะครับ ผมเช่านี่นะครับเป็นฮุนไดนะครับ ฮุนไดรุ่นพาราเซตนะครับผม ผู้โดยสาร ข้างหน้านะครับ นี่นะฮะ ก็นั่งสบายนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังครับ มัน <coughs> เนี่ยครับมันเป็นกัปตันซีทเลยนะครับ บอกก็มีหัวเป็นมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ นั่งสบายนะครับ ผมเป็นคนขับก็ขับสบายนะครับ แล้วก็มีสลูปข้างหน้ามีตรง ด้านหลังด้วยนะครับถ้าหน้าร้อนก็ตรงนี้ก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ จริงๆแอร์ตรงฝั่งข้างหลังก็มีนะ มันมี3แถวนะครับคนขับแล้วก็คนนั่งแล้วก็มีแถวที่3ด้วยมันพับลงได้10กระเป๋าไซส์30นะครับ30 28แล้วก็เดี๋ยวมี28อีกลูกหนึ่งจริงๆมันวางซ้อนก็ได้นะยังมีพื้นที่สูงๆเหลืออีกเยอะเลย สบาย สบายเลยรถรุ่นนี้นะครับ รีวิวที่พักเมื่อคืนนะครับ เป็นที่พักที่เราจองมาจาก Airbnb นะครับ ตรงนี้เป็นห้องบาร์บีคิวนะครับเขามีม่านให้ด้วยนะครับเป็นม่านแบบไม่ให้หนาวเกินนะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์ตรงนี้ สามารถปิ้งบาร์บีคิวได้นะครับเขาจุดไฟให้ แล้วก็
Okay, Siam City.
ตรงนี้จะเป็นห้องถอดรองเท้า
Do you know Siam?
นะครับ
โอเคโอเค
สยาม
โอเค
สยามซิตี้ก็ขับ
Siam Golf.
สยามซิตี้กับ
Yeah, it's very, very famous golf.
เสร็จปุ๊บนะครับ
เจ้าของบ้าน
นี่เจ้าของบ้านนะครับ Hello say hello
<laughs> 안녕하세요. 반갑습니다.
นี่นะครับ โต๊ะเนี่ยจริงๆอยู่ข้างในแต่ว่าเรายกมาข้างนอกนะครับ โซนข้างนอกเนี่ยคือถ้าหน้าหนาวก็แทบไม่ได้ใช้งานเนาะเพราะว่า
Really? Okay, have a nice day.
หนาวมีไมโครเวฟให้นี้ต้มน้ำให้นะครับ
Okay.
ตรงนี้ มีอีกห้องนึงนะครับเป็นห้องนั่งเล่นนะครับโซนนี้น่ารักมากนะครับ
Okay.
ก็เมื่อคืนก็มานั่งดื่มนั่งอะไรกันตรงนี้นะ ครับ
My office. So I
โอเค
hope. So.
เข้ามาเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยครับฝั่งนี้จะเจอเตียงนะครับ ฝั่งนี้เจอเตียงนะครับมีทีวีนะครับ ครับ มีจานด้วยนะครับโซน จานนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับ
อ่ะ
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องส้วมนะครับ เนี่ยฮะ แขวนเสื้อผ้าได้แต่งหน้าผู้หญิงได้นะครับ เตียงจะไม่จบแค่นี้คือจริงๆอันเนี้ยมันอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าเราหยิบลงมาข้างล่างเพราะว่า ไม่เดินขึ้นข้างบนแล้วขี้เกียจนะครับ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาดูชั้น2นะครับ มันขึ้นทางนี้นะครับฟึบ เด็กๆน่าจะชอบนะครับ แต่ผู้ใหญ่ก็ลำบากหน่อย นี่นะครับ แฮ่ที่นอนชั้น2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กว้างนะกว้างนะ โอเคเลยนะเด็กๆน่าจะชอบแต่ว่า ลงมาห้องน้ำก็จะลำบากนิดนึงนะครับ
เช้าวันนี้นะคะ เราก็จะไป Pocheon Art Valley ก็คือเหมือนเป็นอุทยาน แล้วก็มีขึ้นกระเช้าด้วย
จริงๆกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า
ขอชิมได้ปะพวกกินไม่หมด
มันจะเป็นยังไงเหมือน
ยกเลยเสือ
หมก
ตรงปกไหม
ตายแล้ว ยกฝนเขาเรียกว่าอะไรน้ำค้าง
กดปุ่ม
อ๋อน้ำค้างแล้วมันก็กลั่นตัวเป็น
พวงมาลัยอุ่นนะครับ คือมันช่วยได้เยอะเลย ไม่งั้นเย็นมือนะครับมือแข็งแย่นะครับ
หนาวแย่ โอเค
โอ้กลับปิดเลนวะ
คอนเทนต์อีกแล้ว
ขับผิดเลน
มีคอนเทนต์ทุกวันเลย
มีแค่
เศษหิมะหน่อย
ริงไหม
อากาศหนาวมาก
เออ
แต่
ก็ใช่ไง
หิมะมันไม่ตกนะเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นเศษหิมะเศษน้ำค้างเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอก เป็นอะไรที่ต้องกิน เพื่อ ไม่ให้ไข้ไง
เอาวิ่งวิ่ง
ที่ไปถู
ใส่ที่ไปถูมันเต้
วิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อมันเป็นสปอร์ตหรือเปล่าแบบเนี้ย
ประเทศไทยเขาไม่เจาะอุโมงค์แบบนี้เนาะ
น้อยอ่ะ ตอนนี้เราก็ อยู่กันที่จุดพักรถนะครับ ใหญ่นะที่จอดรถเยอะมากเลยนะครับตรงจุดพักรถตรงนี้นะครับ
Drop Top Coffee อ๋อ
ก็
กินกาแฟกิน
อาหารเนี่ยเขาก็สั่งตรงนี้นะน่าจะเหมือนที่ญี่ปุ่นนะสั่งแล้วกดออกเป็นตั๋วนะครับ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นภาษาอังกฤษมันมี Korean food มีรามยอนแล้วก็มีอุด้งแต่ว่าเท่าที่ดูมันไม่ค่อยมี เนื้อสัตว์สักเท่าไหร่อันนี้ไหม
อ่ะได้
มันเขียนว่า base
อันนี้เรามันน่าจะเป็นเมนูแนะนำเนาะเพราะมันเขียนว่าเบส
rice included
เราอาจจะต้องแปลนะครับเพราะว่านี่แปลภาษาอังกฤษเป็นมันจะเขียนว่า include ข้าวไปแล้วนะครับผม
ลูกค้าบอก
จะสั่ง
21,000
อ่ะ
เราจะสั่งเครื่องเดียวไหม
ได้ค่ะ ได้เครื่องเดียวกันก็ได้แล้วก็
เรามีตัง
จ่ายทีเดียว
เรามีตังพอ21,000ไหม
มีพอนะ
จะเอาบัตรเขาไหมล่ะเขาเหลือแสนละ
ไม่
อันนี้ที่เราสั่งนะครับทุกคน ครัวเขาเนี่ยสังเกตได้ว่าแทบไม่มีแม่ครัวเลยนะครับ ใช้ robot ทำอาหารทุกคน
เจ๋งอ่ะ
นี่คือความเฟี้ยวนะครับ ใช้ robot ทำอาหารเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นมือจับหรือว่าเนี่ยนะเห็นไหม
เออเมื่อวานเลย ไปที่ร้านนั้น
แล้วก็วาง
อยากเล็ก
โอ้โห
เก๋อะ เห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ก็คือรักษาความสะอาดนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นข้าวนะครับผม โอเค ทีนี้แพรต้องหยิบช้อนกับตะเกียบไปด้วย
ทุกคนอิ่มหนำสำราญ
บายใจ
โอ้โอ้โอ้ซิงด้วยซิงด้วย
นี่นะครับ กาแฟร้อน อเมริกาโน่ร้อนนะครับ กับอากาศ-2
ไม่สองสองเลย -2
ตอนนี้สอง -2
อ๋อ-2เลยเหรอ
มันช่างดีจริงๆ
มันไม่ได้รู้สึกหนาวขนาดนั้นนะด้วยความที่น่าจะแดดแรงมากเลยด้วย ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ Pocheon Art Valley แล้วนะคะ ไม่มีภาษาอังกฤษให้อ่านเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอะไรยังไง ก็ตามลูกศรไปก่อนแล้วกัน อ๋อ นี่ไง Ticket Office โอเค น่าจะขึ้นไปทางนู้น
อ๋อนี่มันทั้งเมืองเลยนี่หว่า
ตอนนี้นะครับเราก็มาซื้อ ticket นะครับ ขึ้นไปที่ Pocheon Art Valley นะครับ นี่นะครับ ไปซื้อ ticket มาแล้ว คนละกี่ตั้งวิวุฒ ขาตัว
เขาไม่มีค่าเข้าแล้วก็ค่าตั๋ว
ค่า
มีค่า admission
คนละ เท่าไหร่วะ
คนละหมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาท
หมื่น
คนละหมื่นกว่าหมื่นกว่าวอนนะครับ
13,000 วอน
คนละ200นะครับ
13,000 วอน
แต่ว่า200เนี่ย คือเราได้ตั๋ว
ไปกลับ
ไปกลับด้วยนะครับเป็นรถโมโนเรลนะครับผม
300
อืม
ขึ้น
Show me ticket.
คันใหญ่มากเลยนะ
无啦，这我共你翕才对。我翕啦。
ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผม ก็เราเดินทางมาด้วยลำนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตรงหน้ามิวเซียมนะครับ
เฮ้ยเอ็งเดินแมนไว้ปะวะ เดินเป็นหมา ฮัลโหล
ตอนนี้นะครับก็ถึงอีกไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญของอุทยานแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูพาไปดูที่จุดชมวิวนะครับ คือมันสวยมากเนาะ เหมือนในรูปเลย เราถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือหนึ่งไฮไลท์นะครับของ Pocheon Art Valley นะครับผมก็จะเป็น อย่างนี้เลย เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น
อ่างเก็บน้ำเหรอ
ไม่น่าใช่ เรียกว่าเป็นแบบเหมือนน้ำตกอ่ะมันมีน้ำตกเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะ น้ำตกเล็ก ๆ แล้วก็นี่สวยเลยอ่ะ มันเป็นหินผา ถ้าเกิดว่า เรามาในช่วงที่แบบหนาวจัดๆอะครับ ตรงเนี้ยคือจริงๆตอนนี้ก็หนาวจัดอยู่นะ-2อ่ะ แต่ว่ามันเพิ่งจะหนาว ตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้เป็นน้ำแข็ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาช่วงมกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเป็นน้ำแข็งเลยนะทุกคนน้ำตรงเนี้ยจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ ที่นี่นะครับคือทางเดินลงจริง ๆ เรามีตั๋วนะครับ มีตั๋ว ตัว รถไฟนะ แต่ว่า เราจะเดินลงนะครับผม เห็นไหมสวยนะครับ ข้างหลังสวยมากนะครับ ไป ตอนนี้นะครับกำลังเดินทาง กับ โรงแรมที่โซลนะครับผม เดี๋ยวต้องมีไป เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับไปเช็คอินที่โรงแรมที่โซลนะครับ ไม่แน่ใจเห็นตึกสูงๆนั่นหรือเปล่าคือตึกอะไรก็ไม่รู้ แต่สวยดีนะครับ ส่วนสองข้างทางตรงนี้จะเห็นเป็น ธงชาติเกาหลีนะครับ สวยดีนะครับธงชาติเกาหลี แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ย เห็นเจ้าของบ้านที่นอนบอกว่าเขาปลดประธานาธิบดีออกพอดีนะครับ
เมื่อคืนนี้
เป็นฤกษ์งามยามดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมเลยนะคะทุกคน เวอร์อยู่ฝั่งนู้น นู้นนู้นนู้นเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
รีวิวห้องพักอีกคืนนึงนะครับ ก็ นี่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้
เลยนะมี
เข้ามาเจอห้องน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำดีนะ มีแบบเป็นอย่างนี้ด้วย เนี่ยครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้า ห้องอาบน้ำกว้างมากนะครับ แล้วก็มีชักโครกนะครับ โอเค มา ตรงนี้นอนได้2คนนะครับ เพราะมันมี2หมอนนะครับผม อันนี้อีก1เตียงเตียงแยกนะครับ วิวก็คือเรานอนตรงนี้ยานได้นะคนอยากยานได้นะ
เมียงดง
เมียงดงนะครับ อยู่ในเมียงดงเลย โรงแรมนี่ก็คือลงจากโรงแรมเสร็จปุ๊บก็คือเป็นไอเมียงดง ไอ street เลยครับ ตรงนี้มีอีกห้องหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งส่วนตัวนะครับ นอนได้คู่แฟน ชายหญิง พี่น้องอะไรก็ได้ครับ นี่วิวนะครับ เปิดมาวิวเจอวิวนี่เลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ เมียงดง street นะครับผม
แล้วโรงแรมเราก็อยู่
แล้ว <laughs> โรงแรมเราอยู่นี่นะครับ
แล้วสถานีรถไฟก็อยู่นี่
สายรถไฟอยู่นี่นะครับ แล้วก็นี่คือ เมียงดงนั่นเองครับผม ปูตัวเล็กนะครับ ปูนาหรือเปล่า อันนี้เป็นร้านบาร์บีคิวนะครับ อยู่นี่ร้านบาร์บีคิวน่ากินมากเลยครับ ปลาหมึกน่ากินมากดูดิ
มาได้คีชิว
bake cheese อันนี้คือชีสนะ
กินอันนึงไหม
เอาดิลองเดียวดิ
พี่วูดดี้
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
มันก็คือ ขนมไข่ ขนมไข่ใส่ไข่
โอเค
Thank you
ปูมันนี่นะครับ ตึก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 อันนี้นะคือชีสครับ
เมื่อกี้เขาถามด้วยว่าเอาซอสไหมไม่รู้ซอสอะไรเหมือนกันขาวๆก็เลยเอาไว้ก่อน
โอเค
นมข้น
เป็นไง
ชีสจิ้มนมข้นแปลกๆอ่ะจ้า
ดีไหม
อร่อยชีสต้องอันเลย
อร่อยดี
ชีสจิ้มนมข้น
ทำไม
อ่ะลองชิมขนมไข่ด้วย หรือเราจะมุ่งหน้าไปร้านปิ้งย่างก่อน
โอ้ร้านนี้ก็น่ากินนะครับ
เนาะ บด เรามาขายบดที่นี่ก็ได้นี่หว่า
ญี่ปุ่นนะ พี่ที่ทำงานเก่าพี่เคยขอไปดูงานเนื้อมาตุ๋นข้างใน แม่งให้ไปดูข้างนอกแม่งเข้าไปข้างใน
อืมอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
<laughs>
There is a charge. So you do this.
กินแล้ว
กำลังพยายามยัดเยียด หมูสองชิ้นนี้ให้หมดอยู่ <laughs> สวัสดีนะคะ เช้าวันที่ 4 ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋าไว้ที่ห้อง เก็บของแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลงลิฟต์ แล้วก็ไปวัดเคียงบก ไปตลาดกวางจัง แต่กำลังคิดว่าจะเรียกแท็กซี่ แต่ก็เรียกไม่เป็นเหมือนกัน แต่ก็ เขาบอกว่าโบกๆได้ก็ลองดู
หรือว่าใช้
พร้อมไหมทุกคนวันสุดท้ายแล้ว
นั่งบนที่โรงแรมเขียนเป็นภาษา
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ขึ้นแท็กซี่มานะครับ จะไปตลาดนะ ไปตลาดปลาไปหาอะไรกินนะครับ แล้วก็แท็กซี่เนี่ยเราโบกเอาข้างทางได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคันสีดำเนี่ยครับเห็นเขาว่ากันว่านะ เป็นแท็กซี่อินเตอร์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ ข้อดีของที่นี่นะครับ นี่ข้างหลังเรามี3คน ผมอีก1คนคือนั่ง4คนได้เลย นะครับผม เมื่อกี้ค่าแท็กซี่นะครับ ประมาณแบบ190กว่าบาทเองนะครับ ราคาไม่แพงเลยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าวิ่งอยู่ในโซนเนี่ยไม่แพงนะ ถ้าเกิดว่าออกนอกโซนเนี่ยก็จะราคาสูงมากนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นตลาดนะครับ มีขายเป็นพวกขนมปังอะไรอย่างงี้นะ โอ้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่ก็น่ากินดี แล้วอันนี้ไอเนื้อสดนี่อยากกินนะ เนื้อสดชุบไข่นะ มีขายเป็นพวกถั่วอะไรพวกนี้นะครับ
Yo, what's up?
ไอแผ่นนี้นี่คืออะไร ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าคือเขาทอดสต็อกไว้เยอะมากอะสงสัยน่าจะขายดีนะ เป็นเหมือนแบบหอยทอดอะครับ เพราะว่ามันเป็นหอยนางรมอะทอดเนาะ คือ อันนี้เป็นต็อกบ็อกกีนะครับผม แล้วก็เป็นหอยทอดหมึกทอด โอ้เพียบเลย นั่งกินที่ตลาดได้เลยนะครับ
벤치에 한 주먹 남았어요.
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ อุตส่าห์ได้มาละ นี่คือร้านป้า Netflix นะครับ แต่วันนี้ปิด เห็นไหมเขาคุมร้านอยู่ไม่ขายนะครับ ร้านป้า Netflix เสียดายมากเลยครับ ไม่เป็นไรร้านอื่นผมว่ารสชาติก็เหมือนกันแหละ บายบาย เดี๋ยวเราจะเข้ากินร้านนี้นะครับ ไป
ลองดู
เพราะว่าเนื่องจากที่ว่าสมาชิกของเราอยากกินอันนี้นะ beef tartare นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองกินอันนี้ อันนี้ออกไปกินร้านอื่นไหม
ได้ออกไปกินข้างนอกกัน กินกิน
นี่นะครับ สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้คือ beef tartare นะครับ ที่
มาก อืม อร่อยหวาน
โอเค
เจี๊ยบ
happy
นี่นะครับ ตัว beef tartare เราชิมแค่ตัวเนื้อมันนะครับ เนื้อมันจะเป็นเส้นๆนะ
อืม
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ ไม่มีกลิ่น
มันสด
คือดีใช่ไหม
มันสดมาก
มันไม่มีกลิ่นสาบเนื้ออะไรไม่มีนะ
คือมันสดมาก อุ้ย
โอ้
โอ้โห
你等一会儿给你上个汤去了啊。
อืม
嗯，牛肉汤。
แล้วเขาอะไรประมาณนั้น
ก๋วยเตี๋ยว
핸드크림 가져다 줘.
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
그렇게 대답해야 돼.
ลองชิมดู
ก๋วยเตี๋ยวปลา
这个汤白送给你的啊，你这有这点菜啊，喝吧。
ก๋วยเตี๋ยวร้อน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเย็นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ เป็น beef tartare นะครับ อันนี้เป็นซุปนะครับ ที่สั่งมานะครับผม นี่เป็นน้ำมันงาเนาะ เป็นมื้อเช้าของเรานะครับ มื้อแรก
มื้อรองท้องอันนี้เรียกว่า
อะไรนะ
มื้อรองท้อง
โอเค
อันนี้ไม่ใช่มื้อกินจริง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน อีกร้านหนึ่ง เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีทั้งเกี๊ยว แต่ว่าเราเห็นเกี๊ยวเขาน่ากินมากตอนเดินผ่านก็เลยลองแวะมานั่งกินดู อันนี้เขามีให้สแกนเมนูสำหรับ ต่างชาติเนาะ ก็สแกนเมนูแล้วก็สั่ง ตอนนี้ก็รอ คือพื้นที่ร้านนะเขาเล็กมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าใช้พอ เมื่อกี้เขาก็รีดแป้งบนนี้เลย นี่มาแล้ว อันนี้เป็น เกี๊ยวหมูกับเกี๊ยวกิมจิ
먹어봐. 아니 느끼하지는 않아. 김치 두 개 더 넣어줄게. 김치 하나 더 드릴게.
กำลังร้อนๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันปากเราอาจจะพองได้ให้มันเย็นกว่านี้นิดนึง
아니 김치만.
ต้องจิ้มปะ
ไม่เป็นไร
ระวังหกนะ คือมันหนาวเนอะพอได้กินอะไรแบบเนี้ยคือดีมากเลยอะ
ใช่ อืม ต้องจิ้มอ่ะ คนไทยเราติดกินอาหารรสจัดไง
แต่มันก็ไม่จืดเลยนะ มันก็มีรสชาติมา
ไม่ไออันเนี้ย มันก็ไม่จืดซะทีเดียวแต่มันก็ จิ้มหน่อยก็ดี
<laughs>
ตอนนี้นะครับเรากำลังออกจากตลาดนะครับแล้วก็ ไปพระราชวังเคียงบกนะครับ
เอาแม็กทำเป็นชุดไทยดีกว่านะ
ที่นี่คือพระราชวังเคียงบกนะครับตอนนี้ทหารกำลัง เดินล้อมรอบอยู่นะครับ ตรวจตรา
เปลี่ยนเวร
หน้าวังนะครับ
เปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวร
<laughs>
สลับกะ
เฮ้ย
Ladies and gentlemen, when you take pictures with the gate guards, please avoid touching the gate guards and their belongings.
Photo line please. Line up please. Photo line up.
各位游客请注意，
Take a photo. Line up please.
虽然。
ตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวพระราชวังแล้วนะครับ
หิมะตก
หิมะตกเห็นไหม หิมะตกหนักเลยนะครับ
คือตอนแรกอะไม่คิดว่าจะได้เจอหิมะแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราไปบนเขาอะ-10มันก็ไม่มีหิมะ
ติด-10ก็ไม่มีหิมะเพราะมันไม่มีฝนแต่เนี่ยมันมืดฝน ทุกคนตอนนี้มันมืดฝนแล้วเนี่ยพอเดินมาเห็นไหมหิมะตก
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าในกล้อง
โอ้ไม่รู้ในกล้องมองเห็นเปล่านะแต่ว่า
สักที mission complete แล้ว
ตกหนักเลยอะนะ ตอนนี้เราก็ออกจากพระราชวังเคียงบกแล้วนะครับ กำลังเดินไปหา แท็กซี่ขึ้นกลับโรงแรมนะเดี๋ยวเราจะ กลับโรงแรมละ หนาวไม่ไหว ตอนนี้นะครับเราถึงสนามบินอินชอนแล้วนะครับเพิ่งจะขึ้นมาจากรถไฟแล้วนี่นะครับ ทางเข้า terminal นี่คือสิ่งที่อยากได้นะครับ สิ่งที่อยากได้ให้มีที่ไทยนะ เห็นไหม ที่ชั่งน้ำหนักนะครับเราสามารถที่จะเข็นกระเป๋าโดยไม่ต้องยกเลยนะมันเป็นพื้นราบแบบนี้เลยครับ
มันวัดส่วนสูงให้ด้วย
มันวัดส่วนสูงด้วยนะเห็นไหมฮะ
อ๋อนี่คือไหนวะ169 เซน
ใช่เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บนี่นะครับ
น่าจะ
เลื่อนไปปึ๊บ
โอเค
อ่ะ
อ๋อ มันคือแบบนี่อ๋อ dimension ของ
โอเคนี่นะครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมฮะ มันมีบอกเลย นี่คือดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย นี่ฟรีนะครับ ฟรี
ทุกคนคะที่นี่นะคะ มันมีตู้ทำ tax refund เลย เราไม่ต้องไปเข้าแถวอะไรให้ยาว แต่ว่าเราอ่ะไม่มีใบเสร็จทำ tax refund เพราะว่าเรา refund จากที่ร้านมาเรียบร้อยแล้ว แต่คือวิธีเขาง่ายมากๆเลยก็คือเหมือน เนี่ย
เขาเขียนไว้เลยว่า step แรก
เลื อกภาษาสแกนพาสปอร์ตแล้วก็ใส่สลิปสแกนแล้วก็ custom อันนี้อันนี้อันนี้คือก็ทำตามขั้นตอนเขาได้เลย แล้วทีนี้ก็ทำ refund ได้เลย ดูง่ายมากเลย แล้วก็
อืม ดีมากนะครับ ที่นี่สนามบินเจจู
ดีมากดีมาก อันนี้คือแนะนำนี่คือ
<laughs> มีภาษาไทยด้วยประเด็น
มันดูสะดวกสบายมากเลย
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูอีกอันหนึ่งเนาะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งมันเป็น self check in ตอนแรกอะเราอะเข้าใจว่าถ้าเรากดตู้ที่มันเป็น self check in แล้วอะแล้วกระเป๋าเราอะเรายังต้องไปเข้าแถวอยู่ไหม เพราะว่าเราเห็นคนเข้าแถวเยอะมาก เต็มแบบว่า จนทะลุออกมาคือแบบโอ้คนรอคิวเป็นร้อยอะเราก็แบบเอ้ยทำไงวะ
อืม
ก็เลยลองดู self check in ดูละกัน ก็เลยสรุปว่าพอเรากด self check in เสร็จปุ๊บ เราแล้วอีกฝั่งหนึ่งอะของเคาน์เตอร์อะมันจะมีให้โหลดกระเป๋า ก็คือเป็น baggage อันนี้เลย drop baggage เลยก็คือเราก็เอาพาสปอร์ตไปแกะสแกน แล้วก็ boarding pass สแกน แล้วมันก็จะ print tag ออกมา เราก็เสียบแล้วก็ไปเลย
อืมไปเดี๋ยวไปดู
นี่เดี๋ยวไปดูที่ตู้กันดีกว่า เนี้ยเราบิน Jeju Air เราก็กด Jeju Air แล้วก็
เลือกภาษา
ใช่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 มันเปลี่ยนภาษาได้ด้วย จึ๊ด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 ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วเราก็เช็คอินง่ายนิดเดียวเลยใส่เลข flight number แล้วเราก็ใส่พาสปอร์ตเข้าไป แล้วมันก็จะ print boarding pass มีให้เลือก seat ด้วยตรงเนี้ยเลือกที่นั่งได้ด้วยคือตรงเนี้ยคือเจ๋งมากข้อดีเลย ก็คือง่ายมากเราก็จะได้ boarding pass มาเลย ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเข้าแถวให้ดูว่าคนเยอะมาก
อืม
อ่ะ
นี่นะครับ คนเยอะมาก
คนเข้าแถวรอเช็คอินเยอะมาก
เสร็จปุ๊บทีนี้นะ ง่ายมากครับ
ทีนี้พอเราได้ boarding pass มาแล้วอ่ะ เราก็เอากระเป๋าอะไป drop ตรงนี้เลย มันจะเป็นเนี่ย self bag drop help desk แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าช่องนี้ แล้วก็เดินทะลุไปเลยที่ตู้ ต
เนี่ยครับ ตรงเนี้ย
รงตู้นั้นน่ะ มันก็จะมีให้เราสแกน boarding pass แล้วก็สแกน passport แล้วมันก็จะปริ้นใบกระเป๋าแล้วเราก็ใช้ได้เลย
อืม
แต่ว่าจริงๆเขามีเจ้าหน้าที่ช่วยอยู่
อืมใช่มันง่ายมากนะ
เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นสายพานแล้วก็ยาวไปเลย
เดี๋ยวเราพาไปแอบดูนะ
ตอนนี้เราก็กินข้าวกันอยู่ที่ใน food court ของสนามบินอินชอนนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับไทยตอน flight ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็6:30แล้ว เดี๋ยวเขาเรียก boarding ประมาณทุ่มหนึ่ง boarding แล้ว
เอาใหม่
ทุ่ม 15 นาทีนะคะทุกคน เรียก boarding แล้ว แล้วก็กลับบ้าน เจอกันเมืองไทย บ๊ายบาย